Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับสูตร ผลบวกผลคูณครับแล้วก็ผลต่างนะครับของฟังก์ชันตรีโกณมิติครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่สอนน้องๆครับเกี่ยวกับสูตร สอง เท่า มุม สาม เท่าแล้วก็มุมครึ่งเท่าใช่ไหมครับถ้าใครยังไม่ดูหรือว่ายังไม่ได้เรียนครับไปดูย้อนหลังได้เลยครับที่เพจเพจนี้ไปย้อนดูคลิปผลผลไอ้สูตร สาม เท่า สอง เท่าแล้วก็ครึ่งเท่านะครับหรือจะดูใน YouTube ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสนิดนิดนึงเนาะภาพก็จะชัดจะสวยกว่ากว่าใน Facebook นิดนึงครับไปดูได้เลยครับเลือกคลิปที่เป็นมุม สอง เท่ามุม สาม เท่าเนาะนะครับสำหรับวันนี้ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปลุยเนื้อหาเลยดีกว่า และใครที่ยังไม่ได้โหลดเอกสารนะครับลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ครับโหลดได้เลยกด stop ไว้ก่อนครับแล้วโหลดเอกสารมาเรียนไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนไปไปลุยกันครับ เปิดกระดานขึ้นมาครับทุกคนมาเนื้อหาวันนี้คือสูตรนะครับผลบวกผลต่างและผลคูณครับทุกคนอ่านะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วพี่อธิบายไปแล้วว่าสูตรบางสูตรเนี่ยเรา adapt ใช้ ด้วยกันได้ฉะนั้นไม่ต้องจำสมดก็ได้อาศัยเทคนิคนิดนึงครับแล้วน้องจะทำจำทำสูตรหรือว่าทำโจทย์ที่ต้องใช้สูตรนะอย่างสนุกสนานนะครับแค่อาศัยทริคนิดนึงนะครับทีนี้ครับพี่ขอต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วพี่เลยเริ่มจากสูตรที่ สิบหก นะครับ sin a บวก sin b ครับมันคือ สอง คูณกับ sin a บวก b ส่วนสองแล้วก็ cos a ลบ b ส่วนสองน้องถ้าน้องท่องตรงๆแบบนี้นะครับแน่นอนมันท่องยากใช่ไหมครับให้น้องจำแบบนี้ครับ sin a นะครับ sin a บวก sin b ให้น้องท่องว่ามีน้องพูดกับตัวเองหรือพูดที่ปากนะพูดกับตัวเองประมาณห้ารอบเดี๋ยวน้องมันคุ้นแน่นอนมันมันจะจำได้ครับ ให้น้องพูดว่า sin a บวก sin b ใช่ไหม two เห็นไหม two คือสอง two sin half sum ทำไมต้องเป็น half sum half ย่อมาจากครึ่งหนึ่งโอเคปะและ sum ก็คือผลบวกก็คือครึ่งหนึ่งของผลบวกคือ half sum two cos เอ้ย two sin half sum cos half diff ทำไมต้องเป็น half diff ก็ diff คือ ผลลบจริงไหมครับแล้ว half ก็คือครึ่งหนึ่งงั้นครึ่งหนึ่งของผลลบนี่ครับก็เป็น sin a บวก sin b คือ two sin นะครับ two sin half sum cos half diff นี่เวลาพูดพูดแบบนี้เนาะ sin a บวก b คือ two sin half sum cos half diff two sin half sum cos half diff two sin half sum cos half diff พูดบ่อยๆเดี๋ยวมันจะจำโดยอัตโนมัติเดี๋ยว cerebrum เราเหลียวจิตใต้สำนึกเราทุกคนมันจะจำเองพูดบ่อยๆทุกคนอ่านะครับ นี่ต่อไปถ้าเป็น sin a ลบ sin b ครับให้เราท่องว่าอะไรนะหรือเราพูดว่า two cos half sum sin half diff จะสลับกันใช่ไหม two sin half sum cos half diff ถ้าได้นี้ก็ได้ e ล่างเพราะมันสลับกันจาก sin cos เป็น cos sin โอเคปะ two cos half sum sin half diff two cos half sum sin half diff อ่าโอเคปะต่อไปครับข้อสิบแปด sin a สูตรที่สิบแปดนะ sin a บวกไอ้ cos a บวก cos b ครับ เห็นไหมถ้า cos จะเป็น cos ทั้งคู่เห็นปะถ้าเป็น cos บวก เราจะพูดว่า two cos half sum cos half diff two cos half sum cos half diff two cos half sum cos half diff อ่าพูดสักห้ารอบ เดี๋ยวน้องจะจำได้โดยอัตโนมัติครับ แต่ถ้าเป็น cos ลบทุกคน cos a ลบ cos b เห็นไหมครับ จะสลับกันแต่ต้องติดลบนิดหนึ่งทุกคนเห็นไหมครับ มันจะมีห้อยลบด้วยตรงนี้เป็นลบ อีนี่เป็นลบครับ จะกลายเป็นลบ two sin half sum sin half diff จะเป็น sin ทั้งคู่ โอเคปะ two sin half sum sin half diff ลบ two sin half sum sin half diff ลบ two sin half sum sin half diff โอเคเนาะ ข้อที่ สอง ครับ ถ้าเป็น two นะครับ อันนี้เป็นสูตรของมุม สอง เท่า โอเคปะเป็นมุมของผลคูณบ้าง ที่ผ่านมา สิบหก ถึง สิบ สิบเก้า เนี่ย เป็นสูตรบวกกับลบจริงไหมครับ อ่ะ ต่อไปเป็นผลคูณบ้าง ถ้าเกิดเป็น two sin a sin b คือต้องมี สอง นะครับ two sin a two sin a cos b เราจะพูดว่า sin sum บวก sin diff sin sum เป็นอะไรครับ นี่ไง sin sum คือผลบวก diff คือผลลบ โอเคปะ two sin a cos b คือ sin sum บวก sin diff คือ sin sum บวก sin diff sin sum บวก sin diff อ่าแต่ถ้าเป็นครับ two cos a sin b จะเป็นอะไรครับ ถ้าถ้า cos ขึ้นก่อน จะเป็น sin sum ลบ sin diff sin sum ลบ sin diff ถ้าเป็น cos นะ ถ้าเป็น cos ขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเป็น cos ขึ้นก่อนเนาะ ก็จะเป็นลบนะครับ ตรงนี้เป็นลบนะครับ เห็นไหมโอเคเนาะ two cos a cos b คือ sin sum ลบ sin diff two cos a sin b คือ sin sum ลบ sin diff โอเคเนาะ อ่ะ สูตรที่ ยี่สิบสอง ครับ ถ้าเป็น cos ทั้งคู่อ่ะ two cos a cos b คือ cos sum บวก cos diff cos sum บวก cos diff ถ้าเป็น cos ทั้งคู่ก็เป็นเป็น cos เหมือนกันทั้งคู่เลยเป็นบวกด้วยนะครับ two cos อะไรครับ two cos sum บวก cos diff อ่า แต่ถ้าเป็นนะครับ แต่ถ้าเป็น two sin a sin b อ่า ถ้าเป็น two sin a sin b ครับ จะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็น cos sum ลบ cos diff cos sum ลบ cos diff โอเคนะ cos sum ลบ cos diff นะ ถ้าเป็น sin ทั้งคู่นะครับ cos sum ลบ cos diff โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ครับให้น้องไปฝึกพูดแบบนี้กับตัวเองเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะจำได้เองทุกคน ของอะไรที่มันพูดบ่อยๆ มันจะคุ้นชินติดปากมาก โอเคปะนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างครับว่าจะใช้สูตรยังไงนะครับ เช่นถ้าเราไปเจอเนี่ยทุกคน sin เจ็ดสิบห้าบวก sin สิบห้า แน่นอนครับเราหักนิ้วไม่ได้แน่นอน เจ็ดสิบห้า เพราะเราจะหักนิ้วได้ต้องเป็นอะไรครับ ศูนย์ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ จริงไหมพอพอเป็น sin เจ็ดสิบห้าบวก sin สิบห้า เราน้องน้องจะไปทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคน sin สิบห้า น้องเขียนเป็น sin เท่าไหร่ครับสามเป็น sin สี่สิบห้าเนาะอ่ะเป็น sin สี่สิบห้านะครับแล้วลบกับ สามสิบ ก็ได้แล้วใช้สูตรเมื่อเมื่อ อี พี ของ สูตรผลบวกก็ได้ครับ หรือ เจ็ดสิบห้า จะกลายเป็น สี่สิบห้าบวกสามสิบ ก็ได้ แต่บางทีมันช้า ถ้าน้องจำได้ว่า sin A บวก sin B คืออะไร น้องสามารถเขียนได้เลย โอเคปะเมื่อกี้นี้นะครับที่พี่สอนพูดคืออะไรนะ sin A บวก sin B อ่ะพี่เขียนนิดนึงครับ sin A นะครับบวกกับ sin B มันคืออะไรนะ sin A บวก sin B คือ two sin half sum แล้วก็ cos half diff อ่า two นะครับ two sin นะครับ half sum ครับทุกคน two sin half sum และก็ cos half diff ครับ half diff คืออะไรครับ ครึ่งหนึ่งของผลลบ half sum คือครึ่งหนึ่งของผลบวก โอเคป่ะนะครับนะครับ two sin half sum cos half diff งั้นเราถ้าเราเปรียบเทียบกับสูตรนะครับ e ค่า เจ็ดสิบห้า คืออะไรครับ ก็คือมุม A ส่วนส่วนส่วนนะครับ ค่าของเท่าไหร่ ค่าของ สิบห้า คือมุม B นั่นเองครับ นี่นะครับนะครับเนาะงั้นเราเข้าเลยนะครับ อยากจะรู้นะครับ sin เจ็ดสิบห้าบวก sin สิบห้า ใช่ไหม งั้นมันก็คือ two sin นะครับ half sum ก็เป็น เจ็ดสิบห้า บวกกับ สิบห้า ครับ และหารออกด้วย สอง โอเคปะ two sin half sum cos half diff ครับ กลายเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ลบกับ สิบห้า และหารด้วย สอง คิดเลขออกมาครับ คือ ทู เจ็ดสิบห้าบวกสิบห้า เก้าสิบ หาร สอง ก็เป็น สี่สิบห้า ทุกคน เห็นไหมครับว่าตอนนี้เป็นมุมที่เราคุ้นเคยเรียบร้อยแล้วทุกคน ต่อไป cos เจ็ดสิบห้าลบสิบห้า เป็น หกสิบ หาร สอง ก็กลายเป็น cos สามสิบ โอ้โห หวานปาก สบายมาก sin สี่สิบห้า กับ cos สามสิบ sin สี่สิบห้า คือ root สองส่วนสองเนาะ ถึงตอนนี้เราต้องหักนิ้วเป็นแล้ว ถ้าใครยังหักนิ้วไม่เป็น ยังไม่รู้ว่า sin สี่สิบห้า cos สามสิบ คืออะไรครับ ไปย้อนดูที่ อี พี ที่ หนึ่ง ของตรีโกณมิติ คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับตรีโกณ ทั้ง YouTube และ Facebook ไปดูได้เลยนะครับ cos สามสิบ คืออะไรครับ cos สามสิบ หักนิ้วชี้จริงไหม cos สามสิบ คือ root สามส่วนสองครับ อ่ะทีนี้เราคูณตัดคูณเลขครับ ปึ้ง สองตัดสองเนาะ root สองคูณ root สามกลายเป็น root หกเนาะ ก็เป็น root หกส่วนสอง งั้นข้อนี้เลยตอบ root หกส่วนสองนั่นเองครับทุกคน เนาะ ไม่ยากใช่ปะไม่ยากนะนะครับ ไม่ยากเนาะนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูครับข้อตัวอย่างที่สองนะครับ เป็น ทู cos ห้า pi ส่วนสิบสอง และ cos pi ส่วนสิบสอง ทุกคน เรามีสูตรดิ ทู cos A cos B จริงไหม ทู cos A cos B เราท่องว่าอะไรครับ ทู cos A cos B มันก็คืออะไรครับซาเป็นคือไม่ใช่พูดสาย เป็น cos ใช่ไหม cos sum แล้วก็อะไรครับ บวกกับ cos diff อ่านะครับ ทู cos A cos B คือ cos sum บวก cos diff ถ้าเป็น cos ทั้งคู่ก็เป็น cos sum บวก cos diff เหมือนกันทั้งคู่นะ ถ้าเป็นบวกนะครับ ถ้าเหมือนกันเป็นบวกนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบจริงๆ A เป็นอะไรครับ A A ก็กลายเป็น ห้าพายส่วนสิบสอง เนาะ ส่วน B ครับ B ก็คืออะไรครับ พายส่วนสิบสอง เนาะ โอเค จึงจึงนะครับ เออ เข้าสูตรแบบนี้เลย อ่ะ จัดไปทุกคน แสดงว่า ทู cos ห้าพายส่วนสิบสอง และ cos พายส่วนสิบสอง ครับ มันก็คืออะไรครับ cos sum บวก cos diff sum ก็เอาห้าพายส่วนสิบสองครับไปบวกกับพายส่วนสิบสองเนาะแล้วก็บวกกับ cos diff ครับก็คือห้าพายส่วนสิบสองครับลบกับพายส่วนสิบสองโอเคปะห้าพายส่วนสิบสองบวกกับพายส่วนสิบสองคือหกพายส่วนสิบสองงั้นพี่ทอนมาอย่างต่ำนิดนึงได้ไหมทอนมาอย่างต่ำเนาะก็กลายเป็น cos พายส่วนสองโอเคปะโอเคปะมันคือหกพายส่วนสิบสองตัดเป็นอย่างต่ำโอเคนะทันเนาะต่อไปครับห้าพายลบพายเหลือสี่พายเหลือสี่พายส่วนสิบสองทอนมาอย่างต่ำนะครับก็จะกลายเป็น cos กับพายส่วนสามจริงไหมซึ่ง cos พายส่วนสองหรือ cos เก้าสิบย่อมได้ศูนย์อ่าศูนย์นะครับถ้ายังไม่คล่องไปดู อี พี แรกของตรีโกณนะครับ cos พายส่วนสามพายส่วนสามคือมุมกี่องศาคือมุมหกสิบองศา cos หกสิบก็คือหนึ่งส่วนสองครับงั้นข้อนี้ศูนย์บวกหนึ่งส่วนสองก็เลยตอบหนึ่งส่วนสองเป็นอันเสร็จสิ้นอันนี้พี่ยกตัวอย่างการใช้สูตรมาให้พวกเราดูนะครับนะครับทีนี้ครับก่อนจะจากกันแน่นอนทุกครั้งว่าเราต้องรู้เกี่ยวกับพลังยุทธพี่จะสอนพลังยุทธให้กับน้องๆทุกๆ อี พี โอเคเนาะโอเคเนาะอ่ะไปดูพลังยุทธข้อที่หนึ่งก่อนครับข้อที่พี่เลือกมาครับเขาบอกว่าสามนะครับกำหนดให้สาม tan a ครับเท่ากับ tan a บวก b นะครับจงหาค่าของครับจงหาค่าของ tan สอง เอ บวก b ครับส่วนด้วย sin b ทุกคนครับวิธีการทำโจทย์ง่ายๆเราเริ่มจากเงื่อนไขที่เขาให้มาโอเคปะเงื่อนไขที่เขาให้มาเนี่ยมี tan ทุกคนแต่เราต้องการให้ให้อยู่ในรูป sin งั้นเราต้องแปลง e tan เนี่ยให้เป็น sin ให้ได้จริงไหมซึ่งเรารู้ว่า tan เนี่ยคือ sin ส่วน cos เห็นปะเราจะแปลงให้เป็น sin ส่วน cos ก่อนครับแต่ก่อนที่จะแปลงเป็น sin ส่วน cos พี่ขออนุญาตย้ายตัวที่เป็นสปีชีส์เดียวกันนั่นคือ tan ให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันพี่ย้าย tan a มาหาร tan a บวก b นะครับอ่ะถ้าพี่ย้ายมาหารก็จะกลายเป็น tan นะครับตัวเศษเป็น a บวก b เนาะพี่ขอสลับข้างอีกอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนด้วย tan a เนาะก็คือสามจริงไหมเสร็จแล้วโจทย์ต้องการ sin ทุกคนโจทย์ต้องการ sin งั้นเราก็เปลี่ยน tan ให้อยู่ในรูปของ sin ครับ tan คือ sin ส่วน cos งั้นพี่ขอเปลี่ยนนะครับ tan a บวก b ก็คือ sin นะครับ a บวก b เนาะส่วนด้วยนะครับ cos a บวก b โอเคไหมเปลี่ยนได้เนาะ tan คือ sin ส่วน cos นะครับอ่ะส่วนด้วย tan a ก็คือ sin a นะครับส่วนด้วย cos a เท่ากับสามโอเคปะโอเคเนาะทีนี้เราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะมันหารกันอยู่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษใช่ไหมครับเดี๋ยวจะได้ sin นะครับ a บวก b นะครับคูณกับอะไรครับคูณกับ cos a สลับขึ้นมาจริงปะแล้วก็ส่วนด้วย cos นะครับ a บวก b นะครับคูณกับอะไรเอ่ยคูณกับ sin a ทุกคน เท่ากับสามอ่าทีนี้ทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วตอนนี้เป็นแบบนี้นะตรงนี้ไม่งงนะครับแค่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษถ้าน้องมีตรงไหนที่ไม่เข้าใจพี่พูดเร็วเกินไป ทัก inbox มาถามพี่แล้วคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาตอบแน่นอนครับชอบชอบคนมาถามมาถามได้เลยนะนะครับทัก inbox ทั้งในแชทเพจแชทเพจเอ้ยแชท Facebook ส่วนตัวได้เลยครับอ่ะทีนี้ทุกคนสังเกตไหมมีไซน์กับ cos มี cos กับไซน์เอ๊ะมันเป็นผลคูณกันนี่หว่าที่เป็นผลคูณเรานึกถึงสูตรอะไรครับนึกถึงสูตรสองตัวนี้ทุกคนคือ ทู sin a นะครับ ทู sin a cos b คืออะไรครับ มันคือ sin sum เนาะมันคือ sin sum แล้วก็บวกกับ sin diff ครับทุกคน อ่า ทู sin a cos b คือ sin sum บวก sin diff พี่ขออนุญาตเขียนให้ดูอีกรอบนะครับน้องมันมือใหม่มันต้องดูสูตรอยู่แล้วนะแรกๆน้องเปิดสูตรเลยครับเดี๋ยวค่อยๆทำโจทย์เดี๋ยวมันจะทำจำได้เองโอเคปะแล้วต่อไปครับ ทู cos นะครับอ่าก็เริ่มจาก ทู cos a นะครับอีกสูตรหนึ่ง ทู cos a นะครับแล้วก็ sin b เนาะคืออะไรครับเราท่องว่า sin sum ลบกับ sin diff อ่าโอเคมาแว้นมาแว้นที่เราสังเกตไหมว่าอีตรงเนี้ยครับของเรา เป็น sin กับ cos cos กับ sin ซึ่งเหมือนกับข้างบนเลยจริงปะ เห็นปะเหมือนกับข้างบนเลยแต่จากสูตรแล้วเนี่ยมันต้องมีเลขสองจริงปะซึ่งอีของเรามันไม่มีเลขสองทำไงดีเนี่ยมันไม่มีเราก็เติมมันเข้าไปสิจริงปะให้มันเหมือนกับสูตรงั้นเติมสองแต่เติมเศษก็ต้องเติมส่วนด้วยจะได้เหมือนตัวเดิมอารมณ์เหมือนเราคูณหนึ่งเห็นปะสองต่อสองอารมณ์เหมือนกันคูณหนึ่งงั้นเมื่อเติมเข้าไปเราก็เข้าสูตรได้แล้วครับตอนนี้ อ่ะพี่ขอนะครับตีกรอบข้างๆนะนะครับตึง ทู sin a บวก b cos a ทุกคนมองตัวนี้ครับทุกคนมองตัวนี้นะมอง a บวก b ให้เป็น a ครับเสร็จแล้วมอง ea ตัวนี้ให้เป็น b โอเคปะนะครับมองแบบนี้นะนะครับฉะนั้นนะครับเมื่อมองแบบนี้จะกลายเป็นอะไรครับ e ข้างบนก็กลายเป็น sin sum นะครับ sin sum ก็คือ a บวก b แล้วก็บวก a จริงไหม sin sum แล้วก็บวกกับ sin diff ครับทุกคน sin diff ก็คืออะไรครับคือ a บวก b แล้วก็ลบ a ครับโอเคเนาะ ส่วนนี้ข้างบน ทู cos a sin b เรามองอะไรครับมอง a บวก b คือ a แล้วมอง a ตัวเดียวคือ b เห็นไหมสลับกันนะนะครับอ่ะขอไฮไลท์ให้ดูดีกว่า มองตัวนี้นะครับเป็น a เนาะอ่าเป็น a a แล้วมองอีกข้างหลังครับตรงนี้เป็น b b b โอเคเนาะจัดไปทุกคนมันคือ sin sum ลบ sin diff ครับ sin sum ก็คือ sin a บวก b เนาะแล้วก็นะครับบวก a แล้วก็ลบครับทุกคนลบกับ sin diff ก็คือ a บวก b ลบกับ b ครับ โอเคปะ a บวก b ลบกับ b นั่นเอง จริงปะจริงปะ ไม่งงเนาะไม่งงเนาะนะครับจริงปะเนี่ย sin a บวก b นะครับลบกับ b โอเคใช่แล้วนะครับอ๋อทุกคนพี่เขียนเป็น sin a ปะเออต้องเป็น sin a <laughs> เออพี่เขียน b ทำไมทุกคนเออเบลอซะแล้วนะครับ อารมณ์เครื่อง delay ซะแล้วเลือกเครื่องเบลออ่ะเป็นแบบนี้เนาะเท่ากับสามนะครับ อ่ะคิดเลขหน่อยครับงั้นอีสติงข้างบนรวมเทอมกลายเป็น sin สอง เอ บวก b อ่านะครับข้างบนครับมันคือ sin b ทุกคน sin b นะข้างล่างครับข้างล่างนะครับข้างล่างหรืออะไรเนี่ยก็เป็น sin นะครับ sin อะไรเอ่ย sin สอง เอ บวก b จริงปะข้างบนครับลบอันนี้อันนี้อันนี้บวกเนาะอันนี้ลบนะครับลบกับ sin b นะครับเท่ากับสามทีนี้ทุกคนจัดการแก้สมการคูณไขว้ครับพี่จะย้ายอีตัวเศษตัวนี้ไอตัวส่วนนี้ขึ้นไปคูณกับสามแล้วกันเนาะอ่ะย้ายขึ้นไปครับ อีนี่ sin นะครับ สอง เอ บวก b เนาะแล้วก็บวกกับ sin b ครับ ย้ายตัวส่วนขึ้นไปคูณทุกคนกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็กลายเป็นสามนะครับ sin สอง เอ บวก b จริงไหมแล้วก็ลบกับอย่าลืมนะคูณสามต้องคูณทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะครับลบกับสาม sin b อ่าโอเคเนาะนี่รวมเทอมตัวที่รวมกันได้ครับปรากฏว่าสังเกตดูตัวที่รวมกันได้คือตัวไหนบ้างมันก็คือตัวนี้ทุกคนหนึ่งที่มันเหมือนกันนี่จึงเหมือนกันตรงนี้เนาะอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกันคืออะไรเอ่ยคืออันนี้นั่นเองนี่เหมือนกันเลยแต่แดง อ่ะรวมเทอมพี่ย้ายลบสาม sin b ไปอีกฝั่งนะครับก็กลายเป็นสี่ sin b ย้ายอีกฝั่งหนึ่งมาลบก็กลายเป็นสอง sin สอง เอ บวก b ครับโจทย์ต้องการอะไรย้อนดูซิทุกคนโจทย์ต้องการ sin สอง เอ บวก b หาร sin b งั้นเราก็ย้าย sin b มาหารครับย้ายสองมาหารสี่จบแล้วทุกคนตอนนี้ สอง เอ บวก b เนาะหารด้วย sin b สิริรวมแล้วสองตัดสี่จะได้ช่อง กลายเป็นสองครับจบครับ นะครับกลายเป็นสองจบเลย นะครับส่วนด้วย sin b โอเคปะแค่นั้นทุกคน นี่ครับถ้าเราฝึกบ่อยๆมันจะไม่ยากทั้งเทคนิคการทำโจทย์คือโจทย์ต้องการถามอะไรให้เริ่มจากเงื่อนไขเราพยายามแปลงเงื่อนไขให้มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่โจทย์ถามแค่นั้นครับโอเคเนาะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะฉะนั้นเพื่อความสะใจทุกคนมันยังไม่สะใจสำหรับสูตรตรีโกณเนี่ยพี่ขอเลือก PAT หนึ่งอีกสักข้อหนึ่งทุกคน PAT หนึ่งข้อนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวมาดูว่าน่าสนใจยังไง PAT หนึ่งข้อนี้นะนะครับเขาบอกว่า cos ห้าเซตาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น PAT หนึ่งตอนช่วงซัมเมอร์เมษาปีห้าเจ็ดนะครับเขาบอกว่า cos ของห้าเซตาครับบวกกับ a cos ห้ากำลังห้าเซตาบวกกับ b cos กำลังสามเซตาบวกกับ c cos เซตาครับเมื่อเซตาเป็นจำนวนจริงใดๆเป็นมุมอะไรก็ได้และเขาต้องการอยากรู้ครับว่าค่าของ a กำลังสองนะครับบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่าใด หาต้องการถามอันนี้ว่ามีค่าเท่าใดทุกคนฉะนั้นครับทุกคน เราเริ่มจากอะไรทุกคน เรารู้กันว่าเอ๊ะเราไม่มีสูตรห้าไม่มีสูตร cos ห้าเซตานี่หว่าจริงปะ cos ห้าเท่าไม่มี แล้วเป็นกำลังห้าด้วยจริงปะแต่นะครับเราเริ่มจากตัวที่จะเป็น ห้าเซตาได้ เนาะพี่ก็เอ๊ะห้า cos ห้าเซตานะครับเป็นยังไงดี cos ห้าเซตา เรามีมุมอะไรบ้างที่ที่จะกลายเป็น cos ห้าเซตาได้สองเซตาบวกสามเซตาจริงไหมมันก็คือ cos อะไรนะ ถูก cos ไอไอสูตรแรกจริงไหมครับแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่กลายเป็นกำลังห้าฉะนั้นการที่มันจะเป็นกำลังห้าอ๋อเดี๋ยวมันต้องมีอะไรคูณกันสักอย่างหนึ่งถึงจะทำให้เป็นกำลังห้าเพราะสูตรของเราแต่ละสูตรไม่มีกำลังห้ามีมากสุดแค่กำลังสามจริงไหมอันนี้คือเทคนิคนะครับฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเอ๊ะจะทำให้เป็นกำลังห้าเดี๋ยวมันจะต้องเป็นกำลังสองคูณกับกำลังสาม อ่าหรือกำลังสี่เราก็ไม่มีเรามีสูตรกำลังสามมากสุดคือกำลังสามจริงไหมแล้วก็มีกำลังสองอ๋อเดี๋ยวกำลังสองกับกำลังสามเดี๋ยวน่าจะคูณเป็นกำลังห้าถ้าอย่างนั้นนะครับพี่พิจารณาตัวนี้ทุกคน อยากให้เราดูนะครับ cos ห้าเซตาใช่ไหม พี่เขียนเป็น cos ห้าเซตาบวก cos เซตาได้ปะ ได้เนาะได้เนาะโอเคปะ ได้นะได้นะจริงปะ cos a บวก cos b คืออะไรครับ ทู cos จริงไหม ทู cos half sum จริงไหมก็เป็นห้าเซตาบวกเซตาส่วนสองจริงปะจริงนะจริงนะ ทู cos half sum แล้วก็ cos half diff จริงปะ อ่าเขียนแบบนี้ก่อนนะ ส่วนสองนะครับ ห้าเซตาบวกเซตาคือสามคือหกเซตาหารสองก็สามเซตา อ่าเสร็จแล้วห้าเซตาลบเซตาเหลือสี่เซตาหารสองก็สองเซตาทุกคน อ่าทุกคนงั้นพี่แปลงให้เป็นแบบนี้แล้วทุกคนครับ สังเกตไหมเราต้องจัดรูป e cos ห้าเซตาให้อยู่แค่ cos กับ cos อย่างเดียวไม่มี cos กับกับอะไร cos กับ cos เลยอะจริงไหมฉะนั้นเราก็เปลี่ยนสูตรมุม cos สามเท่าเรารู้เรียนมาแล้วและเปลี่ยนมุม cos สองเท่าให้อยู่แค่รูป cos อย่างเดียวโอเคปะจากครั้งที่แล้วถ้าใครยังยังไม่ได้ดูคลิปมุมสองเท่ามุมสองเท่าไปย้อนดูคลิปเมื่อวานนี้ได้เลยทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ cos สามเท่าครับเราจะแปลงออกมาได้เท่าไหร่เอ่ยทบทวน มันคือสี่ cos กำลังสามเซตาทุกคนลบกับสาม cos เซตาครับ โอเคปะส่วน cos สองเท่าเราแปลให้เป็นสูตรที่มีแต่ cos เพราะแอบดูเราต้องจัดรูปให้มีแต่ cos โอเคปะจากเงื่อนไขของเขานะครับถ้าอย่างนั้น cos สองเซตาก็คืออะไรครับมันจะคือสอง cos กำลังสองเซตากับลบหนึ่งไปทบทวนนะโอเคบ้างคือเท่านี้เสร็จแล้วทุกคนเราก็แอบดูที่เรามาถูกทางไหมอ๋อเดี๋ยวถ้าเราจับ cos กำลังสองคูณกับ cos กำลังสามเดี๋ยวต้องออกมาเป็น cos กำลังห้างั้นเรามาถูกทางโอเคปะงั้นจัดการครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคูณแจกเข้าไปครับสี่ cos กำลังสามเซตาไปคูณกับ cos กำลังสองเซตาครับนี่คูณแจกนี่ครับคูณสองตัวนะครับอ่ะคูณเข้าไปจะกลายเป็นสี่ สองก็เป็นแปดนะครับ cos กำลังห้าเซตาและก็อะไรครับและก็ลบกับสี่ cos กำลังสามเซตาต่อไปเอาตัวนี้คูณแจกเข้าไปบ้างครับคูณทั้งนี่และคูณกับหนึ่งด้วยนะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็กลายเป็นลบหกจริงไหมครับลบหก cos กำลัง สามเซตาครับแล้วก็บวกกับสาม cos เซตา อ่าเริ่มใกล้เคียงแล้วเสร็จแล้วเอาสองคูณแจกเข้าไปทุกตัวปึงปึงตึงตึงคูณทุกตัวครับทุกคนสองคูณแจกครับกลายเป็นสิบหกนะครับ cos กำลังห้าเซตาลบกับแปดครับแปดอะไรเนี่ย ลบกับแปด cos กำลังสามเนาะอ่ะ cos กำลังสามเซตาก็กลายเป็นอีกอะไรลบสิบลบสิบสองเนาะสองคูณลบหกนะครับลบสิบสอง cos กำลังสามเซตาและก็บวกกับหก cos เซตาทุกคน รวมเทอมหน่อยครับรวมเทอมที่รวมกันได้อันนี้เหมือนเดิมนะ ลบแปดกับลบสิบสองรวมกันได้จริงไหมกลายเป็นลบยี่สิบ cos กำลังสามเซตาแล้วก็บวกกับหก cos เซตาแล้วก็ตอบแต่ช้าก่อนทุกคนที่เราทำเนี่ยมันคือ cos ห้าเซตาบวกกับ cos เซตาแต่เราต้องจัดรูปให้อยู่แค่ cos เซตาตัวเดียวโดดเดี่ยวเท่านั้นงั้นเราย้าย cos เซตาไปทำอะไรได้ครับไปลบได้ทุกคนนี่ไงสปีชีส์เดียวกันลบได้แน่นอนจริงไหมครับงั้นงั้น cos ห้าเซตาครับย้ายเอา cos เซตาไปลบเนาะก็กลายเป็นสิบหกนะครับ cos ห้าเซตาลบยี่สิบครับ cos กำลังสามเซตาแล้วก็บวกกับห้า cos เซตาตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นทุกคนเปรียบเทียบที่ A ไปเลยเนี่ย มาเปรียบเทียบพร้อมๆกันทุกคน A เป็นอะไรทุกคน A คือตัวเลขหน้า cos กำลังห้างั้น A คือสิบหก ต่อไปครับต่อไป B คือเลขหน้า cos กำลังสาม B คือลบยี่สิบและตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย C คือเลขหน้า cos เซตามันคือห้าจบแล้วทุกคนตอนนี้ดังนั้นดังนั้นโจทย์ต้องการถามอะไรนะโจทย์ต้องการอยากรู้ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองดังนั้นครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองมันคือสิบหกกำลังสองครับบวกกับลบยี่สิบกำลังสองแล้วก็บวกกับห้ากำลังสองทุกคน จัดปะคิดเลขกันหน่อยทุกคนคิดไปครับสิบหกกำลังสองแน่นอนครับสองร้อยห้าสิบหกลบยี่สิบกำลังสองบวกสี่ร้อยห้ากำลังสองบวกยี่สิบห้า สุดท้ายสิริรวมจะได้ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบเอ็ดเลขมันจะไม่ค่อยสวยนิดนึงเป็นหวยของของหวดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จบแล้วตอบหกร้อยแปดสิบเอ็ดทุกคนแบบนี้ไม่ยากนะครับแรกๆมันอาจจะไม่คุ้นทุกคนมันอาจจะดูว่ามีอะไรเยอะแยะหน่อยแต่เราค่อยๆฝึกฝนนะครับถ้าใครมีโจทย์หรือมีปัญหาตรงไหนก็ทัก inbox มาสอบถามพี่ได้พี่ยินดีตอบทุกปัญหาที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เอาชีวะเคมีไม่ต้องมาถามนะครับพี่ไม่รู้พี่ลืมไปแล้วเรียนเมื่อสิบปีที่แล้วเรียบร้อยแล้วลืมเข้าตำราหมดแล้วครับถ้าแต่ถ้าเป็นเลขมาถามได้เลยโอเคปะหรือถ้าสนใจเรียนคอร์สหรือสนใจ เข้ากลุ่มฟรีลิงก์ข้างล่างมีเข้ากลุ่มฟรีครับไปเรียนกันได้โอเคปะหรือถ้าใครอยากเรียนคอร์สกับพี่ครับพี่ก็มีคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สตรีโกณมิติแบบนี้เรียนได้เลยนะครับก็ลิงก์พี่แท็กคอร์สเรียบร้อยแล้วเนาะตัดสินใจมาเรียนกันได้เลยโอเคปะนะครับทีนี้ทุกคนครับก่อนที่จะจากกันอย่าลืมแชร์แบ่งปันนะถ้าน้องชอบคลิปดีๆของพี่แบบนี้ก็แชร์แบ่งปันครับสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆน้องและคนที่น้องรักด้วยเนาะแล้วก็ฝากติดตามพี่ครับที่เพจว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะกด See First ครับหรือใน YouTube ก็กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันครับแล้วเจอพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับเพราะพี่ลงทุกวันอยู่แล้วมาสอนน้องทุกวันที่หน้าเพจแน่นอนเนาะวันนี้บ๊ายบายครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับปั่นทบทวนบทเรียนวันนี้ถึงแม้ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาเพราะอะไรครับเพราะลาไปก่อน <laughs> ลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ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 บ๊ายบายครับ